สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่ กันในวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะครับ วันนี้นะครับครูบอสจะพาไปรู้จักกับระบำรำและฟ้อนนะครับ พร้อมแล้วนะครับ นักเรียน ไปเรียนรู้กันเลยครับ ไปกันเลย
ระบำรำฟ้อน สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน เรามาเจอกันในรายวิชานาฏศิลป์อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้คุณครูจะพานักเรียนรู้จักการระบำ การรำ และการฟ้อน ซึ่งสามสิ่งนี้จะมีลักษณะเป็นเช่นไร เราไปชมกันเลยค่ะ ระบำคือศิลปะของการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่ หรือมากกว่าสองคนขึ้นไป ความงามของการแสดงระบำนั้นอยู่ที่ความสอดประสานกลมกลืนกัน ด้วยความพร้อมเพรียงกัน ระบำแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ระบำมาตรฐาน และระบำเบ็ดเตล็ด ระบำมาตรฐาน คือการแสดงที่มีลักษณะการแต่งกายยืนเครื่องพระนาง ตลอดจนท่ารำ ร้องเพลง และดนตรีที่กำหนดไว้เป็นแบบแผน ไม่ควรแก้ไขดัดแปลงไปจากเดิม เช่น ระบำย่องหงิด ระบำดาวดึงส์ และระบำพรหมาสตร์ เป็นต้นค่ะ ระบำเบ็ดเตล็ด คือการแสดงที่ประดิษฐ์คิดค้นหรือปรับปรุงขึ้นใหม่ ตามความประสงค์ ตามเหตุการณ์ ตามสมัยนิยม ตามเนื้อเรื่องที่ผู้ประพันธ์ต้องการ การแต่งกายจะแต่งตามรูปแบบตามลักษณะของการแสดงนั้นๆ เช่น ระบำนพรัตน์ ระบำเริงอรุณ ระบำฉิ่ง เป็นต้นค่ะ การรำ การรำนั้นเป็นการแสดงที่มุ่งหมายให้เห็นถึงความงามของการร่ายรำ โดยใช้มือและแขนเป็นหลัก การรำแบ่งออกเป็นสามรูปแบบคือ การรำเดี่ยว รำคู่ และรำหมู่ รำเดี่ยว คือการรำที่ใช้ผู้แสดงเพียงคนเดียว มีจุดมุ่งหมายคือ หนึ่ง ต้องการอวดฝีมือในการรำ สอง ต้องการแสดงศิลปะการร่ายรำ สาม ต้องการสลับฉากเพื่อรอการจัดฉากหรือตัวละครแต่งกายยังไม่เสร็จเรียบร้อย การรำคู่ รำคู่แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ รำคู่ในเชิงศิลปะการต่อสู้ ไม่มีบทร้อง และรำคู่ในชุดสวยงาม เราไปดูตัวอย่างการแสดงรำคู่กันเลยค่ะ การรำหมู่ การรำหมู่เป็นการแสดงที่มีมากกว่าสองคนขึ้นไป เช่น รำโคม รำพัด รำวงมาตรฐาน และรำวงทั่วไป รวมถึงการแสดงพื้นเมืองของชาวบ้าน เช่น เต้นกำรำเคียว รำกองยาว เป็นต้นค่ะ เราไปดูตัวอย่างลักษณะการรำหมู่กันนะคะ การฟ้อน การฟ้อนเป็นศิลปะการแสดงพื้นเมืองทางภาคเหนือ เป็นการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นชุดๆ ศิลปะการฟ้อนอยู่ที่ความพร้อมเพรียงและความอ่อนช้อยของท่ารำเป็นสำคัญ การฟ้อนที่นิยมในปัจจุบันได้แก่ ฟ้อนเล็บ ฟ้อนเทียน ฟ้อนลาวแพน เป็นต้นค่ะ เราไปดูตัวอย่างลักษณะการฟ้อนกันนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนรู้จักลักษณะของการระบำ การรำ และการฟ้อนเพิ่มขึ้นไหมคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ